สวัสดีเพื่อนๆชาว Cookie Run ทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะมาอธิบายว่าทำไมกล่องทองถึงคุ้มกว่ากล่องที่เราไปเปิดกาชา โอเคครับ อย่างกล่องนี้มันราคา สองพันเก้าร้อย เพชรนะครับ ซึ่งมีโอกาสได้พวกพวกคุกกี้ตามนี้ เราจะได้ Epic สี่สิบ ตัว แล้วก็ rare เนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัว แต่ประเด็นคือกล่องเนี้ย หลังๆมาผมสุ่มผมรู้สึกว่า มันออกเกลือบ่อยมาก อย่างเช่นแผ่นเนี้ยออกแต่อะโวคาโด แล้วก็ตัวนี้สมุนไพร ผมก็เลย รู้สึกว่ากล่องทองมันคุ้มกว่า มันคุ้มกว่ายังไง เดี๋ยวเราไปดูนะครับ โอกาส drop ของกล่องทองเนี่ยก็คือกล่องหนึ่งจะ drop epic ห้าตัว rare ยี่สิบห้า พลังขวดเพิ่มพลังเนี่ย เพิ่มตัวคุกกี้คือหนึ่งขวด แล้วก็เพชรอีกสิบสาม สมมติว่า เรามีเพชรอยู่ สองพันเก้าร้อย เพชรเนี่ย เราไม่เอาไปสุ่มกล่องนั้น แต่เรามาสุ่มกล่องทองแทน ไอตัวกล่องทองเนี่ยมันราคา หนึ่งร้อย เพชรครับ แล้วก็สุ่มได้ไม่เกินวันละ ห้า ซื้อได้ไม่เกินวันละห้ากล่อง ถ้าสมมติเราเราใช้ไปหมดเลย สองพันเก้าร้อย เพชรเนี่ย เราจะได้ epic คืน ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตัวก็คือ ห้า คูณไป ยี่สิบเก้า กล่องครับ แล้วก็ตัว rare เนี่ย ยี่สิบห้า คูณไป ยี่สิบเก้า กล่องก็จะได้ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ตัว แล้วเราจะได้เพชรคืนอีก สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับ แต่ที่สำคัญของกล่องทองเนี่ยมันก็คือเราได้ตัว ขวดเพิ่มตัวคุกกี้ครับ เราจะได้ไม่ต้องไปซีเรียสว่าเราจะเกลือไม่เกลือ เราก็แค่ยัดตัวคุกกี้ไปเลย อย่างเช่นเราอยากได้ตัวใหม่เราก็ยัดยัดไปเลย แต่ข้อเสียของกล่องทองก็คือ มันสุ่มได้โอกาสที่จะออกทั้งคุกกี้ทั้งเพชรทุกตัวเท่ากันหมดเลย ถ้าเป็นกล่อง สองพันเก้าร้อย เนี่ย มันจะเลือกคุกกี้ได้ว่าเอาคุกกี้ไหน แต่อย่างกล่องทองเนี่ย มันจะกระจายหมดเลยว่ามันจะได้ตัวไหนครับ มันแค่ได้น้ำยามาเพิ่มพลังมาใส่ ข้อเสียอย่างที่สองก็คือตัวกล่องทองเนี่ยใช้เวลาเยอะมากครับจำเป็นจะต้องลดถ้วย เหมาะสำหรับคนที่ มีเวลาเล่นเยอะแล้วก็ สมัคร Royal Club ไว้ครับ อย่างที่สามก็คือตัวกล่องทองเนี่ยมัน มันไม่ได้ point เอามาแลกคุกกี้ครับ ตัว point เนี่ย point เนี่ยมันสำคัญเวลา ตัว Legendary ใหม่ๆมา เราก็เอามาแลกเอามาใช้ครับ อย่าไปแลกตัว Epic นะ ผมว่ามันไม่คุ้มเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ครับ มีอะไรสงสัยสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอเลยนะครับ